อร่อยมาก เราสั่งมาเยอะมากๆจนแบบว่าไม่มีที่วาง สวัสดีค่ะพบกับช่อง PeppaPach นะคะ วันนี้พัชจะพามากินบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ที่เพิ่งเปิดใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น ยี่สิบสี่ นะคะ แต่อาหารจะอร่อยไหม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ เดี๋ยวพัชจะถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะอ๋อชื่อร้านนะคะ ชื่อนามะ Japanese and Seafood Buffet นะคะ ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะ พัดก็ถึงร้านแล้วค่ะ พัดคือเตรียมล้างท้องมาตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ ตอนนี้คือพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านใหม่นะคะ เออเมื่อกี้ที่พูดบุฟเฟ่ต์นานาชาติใช่ป่ะตอนแรกเข้าใจแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือนามะ Japanese and Seafood Buffet นะ เป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์
พอเราได้โต๊ะแล้วนะคะ เราก็รีบไปตักของที่บาร์เลยค่ะ พัดอาจจะถ่ายไม่ครบนะคะ บาร์เขาก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนเมนูที่พัดสั่ง พัดจะแปะไว้ให้ในท้ายคลิปนะคะ
เป็นซาซิมิรวมนะคะ หลายอย่างมากเลยอันนี้ ตอนนี้คือโต๊ะไม่พอแล้วนะคะ พี่เต้ยบอกกินกินกินจะอยู่แต่เดี๋ยวดู
กินก่อนงั้นกินก่อนเลย ดีดีนะ
เพิ่งเปิดไม่กี่สัปดาห์เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูนะคะ เป็นอูนิกับไข่แซลมอนค่ะ อืม อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมึกหิ่งห้อยให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาของหมึกหิ่งห้อย
อันนี้
เมนูไหนอร่อยที่สุด
อันนี้อร่อยมาก
ไหนรีวิวหน่อยค่ะ
เป็นปลาไหลทะเล ไม่ค่อยมีในบุฟเฟ่ต์เลยครับอันนี้ถือว่าดีมากอร่อยชิ้นยาวๆเลย
อ่าโชว์หน่อยค่ะ
นะ ชิ้นยาวมาก เห็นไหม
เดี๋ยวพัชจะมากินมันปูให้ดูนะคะ มากินโชว์กันนะคะ โดยรวมวันนี้ที่พัดมานะคะ อาหารที่บาร์เขาก็ยังครบอยู่นะคะ วันนี้พัดมาเวลาประมาณหกโมงค่ะ บาร์ยังมีอาหารอยู่นะคะ ถือว่าวันนี้เรามาแล้วแบบไม่นกอะ่ะ เราได้กินเมนูที่อยากกินทุกอันนะคะ
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday birthday Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ล่วงหน้านะครับที่ผมมากครับการรุ่งเรืองครับ
นี่ก็เป็นเมนูที่พัดเลือกมานะคะ เพราะว่านามาบุฟเฟ่อร่อยแทบทุกอย่างเลยค่ะ ขอคัดอันที่เด็ดๆมานะคะ พัดว่านามาบุฟเฟ่อร่อยและคุ้มค่ามากๆ ทั้งของคาวของทอดและของหวาน โดยรวมทุกอย่างถือว่าดีคุ้มสมกับราคาเลยค่ะ
อันนี้คือโฉมหน้าของคนที่ กินเอ็มแล้วนะคะ ก็คือออกหน้าแบบสุดๆเลยค่ะ
สำหรับคติประจำใจของพัดวันนี้นะคะ กินแล้วมีความสุขจะลดให้มันมีความทุกข์ทำไม
คลิปนี้พัดขอจบที่นี่นะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พัดด้วยนะคะ